สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้างาน นะครับกำแพงกันดิน หรือเรียกว่าเขื่อนริม เป็นริมบึงนะฮะในหมู่บ้านนะครับ ก็ จะเห็นว่าที่ผมมือชี้อยู่นี่คือผลงานที่พวกผมทำกันไปนะฮะ แล้วก็หลังที่สองนี่ก็คือผลงานที่พวกผมทำกันไปเช่นกัน นะครับสองหลังนี้ทำพร้อมกันนะครับสองหลังนี้ทำพร้อมกัน แล้วก็ตอนนี้เราเป็นหลังที่3นะฮะ ติดกันนะฮะเราก็จะทำหลังที่3นะครับ วันนี้ก็เพิ่งหน้างานวันเข้าหน้างานได้วันที่2เท่านั้นนะครับมาเคลียร์พื้นที่แล้วก็ ต้องกดเข็ม เข็มไม้ยูคาประคองไว้เป็นนั่งร้านก่อนนะครับแต่ว่าเข็มที่เอาไว้ใช้กด งานนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ นะครับสั่งมาอันนี้โชคดีตรงที่ว่าหน้างานนี้โชคดีตรงที่ว่ามันมีพื้นที่ตัวที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะมันเป็นที่ดินว่างเปล่านะ คงมีเจ้าของแหละแต่ว่าเราก็ได้อาศัยที่ของเขาอะนะ มาวางเข็มนะครับแล้วก็ สำหรับหน้างานนี้เวลากดเข็มเนี่ยนะครับ จะใช้รถเครนนะจะใช้รถเครนขึ้นมาบนเนี้ย นะครับแล้วยกเข็มข้ามไปนะครับเพื่อที่ไปกดเข็มฝั่งโน้นอีกทีเพราะว่า ตรงฝั่งหน้างานมันไม่มีอะไรนะไม่มีตัว พื้นที่วางของเลยนะครับอันนี้ก็โชคดีนะถ้าสมมุติว่าไม่มีพื้นที่ตัวที่ผมยืนอยู่เนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะเพราะว่า มันกดเข็มมันไม่มีที่วางเข็มเลยมันจะไม่มีที่วางเข็มเลย เดี๋ยวไปดูกันว่า เข็มยาวเท่าไหร่ผมจำไม่ผิดนะ สองงานนี้อันนี้จะเป็น I26 อันนี้จะเป็น I22 นะครับ ก็เราจะลงเข็มให้ทุกระยะ1เมตร นะครับอันนี้เป็น I26 นะฮะ I26 นะ I26 8 เมตรนะครับ I26 8 เมตร นะก็จะประมาณนี้ นะพื้นที่หน้างานก็จะแค่น่าจะประมาณ10กว่าเมตรนะนี่10กว่าเมตร นะครับแต่ว่าเราก็ทำ นะไล่มาตั้งแต่หลังแรกนะหลังแรกกับหลังที่2นี่ทำพร้อมๆกัน นะครับ จะประมาณนี้แหละนะก็ดูแล้วกันนะใครที่มี บ้านริมน้ำนะครับแล้วก็เจอปัญหา กำแพงกันดินพังนะฮะตลิ่งพังก็เรียกใช้ทีมงานผมได้นะฮะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0818690878 นะฮะ ก็หวังว่าจะจบอยู่ที่หลังที่3แล้วกันนะ <laughs> ไม่ต้องลามไปถึงตรงนู้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะ ไม่ต้องพูดเลย <laughs> ยังไม่ถึงนะก็นั่นแหละหวังว่าคงจะทำเสร็จแค่3หลังนี้แล้วก็คงจะจบตรงงานสำหรับที่หมู่บ้านนี้แล้วแหละนะครับนะตอนนี้ก็คือผลงานที่พวกผม ทำกันไว้นะเมื่อประมาณสัก3เดือนที่แล้วนะ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะนี่ นะครับ โอเควันนี้ไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ